ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาเกี่ยวกับกฎหมายขององค์การบริหารส่วนตำบลมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และการดำรงตำแหน่งเนี่ยจะดำรงตำแหน่งได้กี่วาระนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้บริหารหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับว่าดำรงตำแหน่งวาระละ 4 ปี และเป็นได้ไม่เกิน 2 วาระติดต่อกัน แล้วในส่วนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสอบตเนี่ยจะเป็นได้กี่วาระและวาระละกี่ปี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกันก่อนนะครับในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยกฎหมายเขากำหนดไว้นะครับในมาตรา 58/2 เนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปีนะครับก็คือสมัยละ 4 ปีนั่นเองนับตั้งแต่วันเลือกตั้งแต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกิน 2 วาระไม่ได้ก็หมายความว่าถ้าวาระนี้ได้รับการเลือกตั้งแล้วนะครับและลงสมัครอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้รับการเลือกตั้งอีกอย่างนี้เขาเรียกว่าติดต่อกัน2วาระนะครับจะต้องเว้น1วาระจึงจะสมัครใหม่ได้นะครับทีนี้ในส่วนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขากำหนดไว้ในมาตรา 45 วรรคท้ายนะครับอายุของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีกำหนดคราวละ4ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอธิบายขยายความตรงนี้ก็หมายถึงว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปีเช่นเดียวกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือไม่ได้จำกัดวาระนะครับจะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาติดต่อกันกี่วาระก็ได้นะครับกฎหมายไม่ได้จำกัดไว้เฉพาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสอบต.หรือโดยทั่วๆไปชาวบ้านจะเรียกกันว่าอบต.เนี่ยนะครับก็จะมีวาระการดำรงตำแหน่งครั้งละ4ปีจะดำรงตำแหน่งติดต่อกันกี่วาระก็ได้นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ